ธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์น้อมกราบสวัสดีท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
อนุโมทนาสาธุค่ะท่านจันทร์ทิพย์แสงสุขโลกผู้เดินมรรคในระดับชั้น อาเนญชสมาบัติ วันนี้อาการทางจิตท่านเป็นอย่างไรเอ่ย
น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะน้อมกราบขอโอกาสเจ้าค่ะท่านอาจารย์ อาการทางจิตข้าพเจ้า ช่วงที่เคลียร์พื้นที่อยู่ข้าพเจ้าก็สำรวมจิตอยู่ที่เสาหัวเสาหลักเจ้าค่ะท่านอาจารย์ก็เจริญด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรม ต่อเนื่องตรงนั้นเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ดับองค์นิวรณ์ห้าค่ะ ก็จะมี องค์นิวรณ์ห้าที่ปรากฏเกิดขึ้นก็จะมีอาการที่ฟุ้งทำแล้วก็ องค์วิตกวิจารแล้วก็องค์ปิติเขาปรากฏเกิดขึ้น ถ้าเมื่อวิญญาณนั้นตั้งมั่นแล้วเจริญขึ้นแล้วความหยั่งลงแห่งนามรูปจึงมี ข้าพเจ้านั้นก็สำรวมจิตก็เจริญด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรมต่อเนื่องไปเจ้าค่ะ ทำให้องค์ของนิวรณ์ห้าเขาก็ได้ดับลงเจ้าค่ะท่านอาจารย์ดับลงแล้วข้าพเจ้าก็ยังสำรวมจิตอยู่ตรงนั้น เจริญด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรมต่อเนื่องตรงนั้นท่านอาจารย์ค่ะก็เกิดองค์สมถะขึ้น องค์สมถะตรงนั้นนิวรณ์ห้าเขาก็ดับลงตรงนั้นท่านอาจารย์ค่ะ ทำให้ข้าพเจ้าตรงนั้นมีกายเบาจิตเบาค่ะ ตรงนั้นแล้วข้าพเจ้าก็สำรวมจิตก็เจริญด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรมต่อเนื่องตรงนั้นเจ้าค่ะท่านอาจารย์ก็มีวิตกวิจารปรากฏเกิดขึ้นค่ะ เมื่อวิญญาณนั้นตั้งมั่นแล้วเจริญขึ้นแล้วความหยั่งลงแห่งนามรูปจึง องค์วิตกวิจารที่ก็ปรากฏขึ้นก็ไม่มากเท่าไหร่ท่านอาจารย์ค่ะข้าพเจ้าก็สำรวมจิตตรงนั้นเจริญด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรมต่อเนื่องวิตกวิจารก็สงบลงเจ้าค่ะท่านอาจารย์ สงบลงแล้วข้าพเจ้าก็ เขาก็มีกายที่เบาจิตเบาตรงนั้นนะท่านอาจารย์ค่ะเข้าเกิดองค์สมถะขึ้นก็มีจิตที่มีอารมณ์เดียวอยู่ตรงนั้นท่านอาจารย์ค่ะข้าพเจ้าก็รู้ชัดซึ่งรูปเหตุเกิดแห่งรูปความดับแห่งรูป ปฏิปทาอันให้ถึงความดับแห่งรูปคุณแห่งรูปโทษแห่งรูป และอุบายเครื่องสลัดออกแห่งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณตรงนั้นเจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะข้าพเจ้าก็ยังสำรวมจิตอยู่ตรงนั้นก็เจริญด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรมต่อเนื่องตรงนั้นเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ก็จะมีองค์ของปิติเขา ปิติตรงนั้นเขาปรากฏเกิดขึ้นก็จะมีอาการของปิติที่มีลมมาจุกแน่นของข้าพเจ้าตรงนั้นนะคะ แต่ครั้งนี้เขาก็ ทำให้ข้าพเจ้าสำรอกออกได้เร็วนะคะท่านอาจารย์ เมื่อวิญญาณนั้นตั้งมั่นแล้วเจริญขึ้นแล้วความหยั่งลงแห่งนามรูปจึงมี ค่ะข้าพเจ้าก็ยังสำรวมจิตตรงนั้นเจริญด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรมต่อเนื่องไปให้ ปิติเขาสิ้นไปปิติแล้วสิ้นไปแล้วข้าพเจ้าก็เกิดองค์สมถะภาวนาขึ้น องค์นิวรณ์ห้าก็หลับปิติดับเข้าสู่นิโรธในยะที่หนึ่งของข้าพเจ้าเจ้าค่ะท่านอาจารย์งามในเบื้องต้น ข้าพเจ้าก็ เข้ามากำหนดกราบพระองค์ขึ้นธรรมหกองค์ธรรมแล้วก็ ขึ้นธรรมองค์ธรรมเสร็จแล้วข้าพเจ้าสำรวมจิตอยู่ตรงนั้นเจริญด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรมต่อเนื่องเจ้าค่ะท่านอาจารย์ชาติกำลังเพิ่มอินทรีย์ขึ้นตรงนั้น แล้วจิตสำรวมแล้วข้าพเจ้าก็ไปกำหนดชื่อพระสูตรแต่ละองค์พระสูตรค่ะข้าพเจ้าก็อยู่ในนิโรธในยะที่สองตรงนี้งามในท่ามกลาง เป็นจิตแท้จิตดั้งเดิมเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ข้าพเจ้าตรงนี้เสร็จแล้วข้าพเจ้าก็ยังเจริญด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรมอยู่ตรงนั้น จนเขาเกิดองค์ สมถะ องค์วิปัสสนาเจ้าค่ะท่านอาจารย์วิปัสสนาขึ้น ข้าพเจ้าก็มากำหนดรายละเอียดชั้นอเนยชา ว่าด้วยการอนุโลมปฏิโลมในวิโมกข์ข้อที่1ถึงวิโมกข์ข้อที่7ฌานที่1ถึงฌานที่8หยุดข้ามกระโดดสลับเจ้าค่ะท่านอาจารย์
สาธุค่ะแต่ตรงนี้ท่านกำหนดชื่อพระสูตรมาแล้วถูกต้องไหม
ถูกต้องเจ้า
ตั้งแต่สัจจะสัญญาอันละเอียดพุทธองค์
สัจจะสัญญาละเอียดแห่งพุทธองค์กำหนดชื่อพระสูตรอนุปุพพนิโรธสูตรกำหนดชื่อพระสูตรปัญจลสูตรกำหนดชื่อพระสูตรสัมมาสมาธิที่ประกอบด้วยองค์ห้าประเสริฐกำหนดชื่อพระสูตรสมาธิสูตรที่1กำหนดชื่อพระสูตรสมาธิสูตร6กำหนดชื่อพระสูตรสุญญตวรรคจุลสูญญตสูตรกำหนดชื่อสมาธิยถาภูตญาณสมาธิกำหนดชื่อสมาธิยถาภูตญาณทัศนะสมาธิเจ้าค่ะท่านอาจารย์ข้าพเจ้าอยู่นี้กำหนดพระสูตรเสร็จแล้วก็จะสำรวมจิตก็เจริญด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรมต่อเนื่องไปก่อนเจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ จนเขาเกิดองค์วิปัสสนาขึ้นอีกครั้งหนึ่งข้าพเจ้าก็ค่อยมา กำหนดรายละเอียดของชั้นอเนยชาตรงนี้เจ้าค่ะท่านอาจารย์
สาธุ ตรงนี้คือจิตแท้จิตดั้งเดิมถูกต้องไหม
ถูกต้องเจ้าค่ะท่านอาจารย์
สาธุค่ะ เชิญท่านต่อได้เลยค่ะรายละเอียดของ เมื่อท่านถึงตรงนี้แล้วท่านก็กำหนดรายละเอียดของชั้นอเนยชา ว่าด้วยการอนุโลมปฏิโลม ในวิโมกข์7ในวิโมกข์ข้อที่1ถึงวิโมกข์ข้อที่7ฌานที่1ถึงฌานที่8หยุดข้ามกระโดดสลับ
แล้วข้าพเจ้าอยู่ตรงนี้ข้าพเจ้าก็ยังสำรวมจิตตรงนี้เจ้าค่ะท่านอาจารย์ก็เจริญด้วยมรรควิธีสี่องค์ธรรมต่อเนื่องไปเจ้าค่ะท่านอาจารย์ ต่อเนื่องตรงนี้ ได้สักพักหนึ่งเขาก็เกิดองค์วิปัสสนาตรงนี้ขึ้นมาก็ข้าพเจ้าก็จะมีสัมปชัญญะตรงนั้นนะคะท่านอาจารย์
สาธุ
ก็เห็น ข้าพเจ้าก็จะมีเห็นการเกิดดับของขันธ์ทั้งห้าตรงนี้เจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ เกิดดับตรงนี้อย่างชัดเจนเลยท่านอาจารย์แล้วข้าพเจ้าก็สำรวมจิตเจริญด้วยมรรควิธีเสียงทำต่อเนื่องตรงนี้เจ้าค่ะท่านอาจารย์ค่ะ ต่อเนื่องไป ก็ มีที่เขาสำรวมจิตนะคะท่านอาจารย์ข้าพเจ้า ก็เข้าไปกำหนดชื่อพระสูตรของธาตุวิภังคสูตรแล้วก็พระสูตรของอินทรีย์ภาวนาสูตรตรงนี้กำหนดเสร็จข้าพเจ้าก็ปล่อยธาตุทั้งหมดตรงนี้เจ้าค่ะท่านอาจารย์ก็เจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมอยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักตรงนี้ค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
สาธุ ตรงนี้ท่านเข้าสู่สัมมตนิยามแล้วถูกต้องไหม เข้าสู่ระบบ สัมมตนิยาม
เข้าสู่ระบบธรรมะตามระบบความถูกต้องระบบสัพพุริสัพภูมิระบบภูมิแห่งสัตตบุรุษ ตรงนี้จิตควรแก่การงานตรงนี้ท่านอาจารย์ข้าพเจ้าก็ได้เข้าไปกำหนดชื่อพระสูตรธาตุวิภังคสูตรตรงนี้เจ้าค่ะท่านอาจารย์แล้วก็พระสูตรอินทรีย์ภาวนาสูตรตรงนี้กำหนดเสร็จข้าพเจ้าก็ปล่อยตรงนี้เจ้าค่ะท่านอาจารย์
ปล่อยจน ในสภาวะข้างในนะคะจนเกิดองค์สมถะเกิดองค์ สมถะ ภาวนา
แล้วก็องค์
นะคะแล้วก็เกิดสภาวะที่ท่านกล่าวออกมาเห็นการเกิดดับของขันธ์นั่นคือองค์วิปัสสนา วิปัสสนาจะมีองค์ปัญญาที่นำทำให้เรามีองค์ปัญญานำทำให้ท่านผู้เดินมรรคท่านเนี้ย นะคะมีองค์สัมปชัญญะ นะคะมีองค์ปัญญามีองค์สัมปชัญญะเห็นการเกิดดับของขันธ์ เมื่อท่านสำรวมจิตอยู่ตรงนี้น้อมจิตอยู่ตรงนี้เกิดสหคตะสหชาติปัจจัยอีกครั้งหนึ่งนะคะท่านได้แทงเข้าไปในพระสูตรหรือไม่
ได้เข้าไปแทงเจ้าค่ะท่านอาจารย์
สาธุ
ของ ชาติสปายสูตร 1/2 แล้วก็ 2/2 เจ้าค่ะท่านอาจารย์
สาธุท่านกำหนดสมาธิตรงนี้เนาะวันนี้ก็จะท่อง สาธยายพระสูตรชื่อพระสูตรว่า อเนชะ
อเนยชาสปายสูตร 1/2 2/2 เจ้าค่ะ
อนุโมทนาสาธุค่ะท่านกำหนดสมาธิตรงนี้ค่ะ